สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CodeAtNote ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาสอนการขึ้นบรรทัดใหม่ และก็การสร้างเส้นคั่นนะครับ ในภาษา HTML กันนะครับ หรือก็คือการใช้งานแท็ก br และ hr นั่นเองนะครับ การขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ หรือการสร้างเส้นคั่นนะ ด้วยแท็ก br หรือ hr นะครับ เราจะสามารถนะครับทำการขึ้นบรรทัดใหม่โดยการใช้แท็ก br นะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการเขียนข้อมูลในรูปแบบของที่อยู่หรือบทความนะครับ ซึ่งแท็ก br นะครับจะเป็น empty tag หรือก็คือเป็นแท็กที่ไม่มีแท็กปิดท้ายนะครับ ตัวต่อมาครับก็คือเราสามารถที่จะทำการขีดเส้นใต้นะครับ โดยการใช้แท็ก hr นะครับ ซึ่งแท็ก hr นะครับจะใช้ในการกำหนดการแบ่งหัวข้อในเว็บเพจของเรานะครับ เช่น จะขีดเส้นใต้เมื่อมีการเปลี่ยนหัวข้อนะครับ อ่าแล้วตัวแท็ก hr นะครับก็เป็น empty tag เหมือนกันครับ ซึ่งก็ไม่มีแท็กปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ แล้วก็สร้างไฟล์ใหม่เลยนะครับ ตั้งชื่อว่า ศูนย์แปด tag br นะครับ br กับ hr นะครับ html นะครับทำการสร้างโครงสร้างภาษา HTML5 ขึ้นมานะครับ HTML colon ไฟล์แล้วกด enter ครับกำหนด title กันนิดนึงครับ เป็น HTML เบื้องต้นขีด br hr นะครับกำหนดหัวเรื่องครับ เป็นการขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็การสร้างเส้นคั่นนะครับ โดยการใช้แท็ก br และ hr นะครับ โอเค ให้ทุกคนทำการคลิกขวาที่ไฟล์นะครับ Open with Live Server นะครับ โอเค เราก็สามารถที่จะแสดงผลข้อความของเราขึ้นมาได้แล้วนะครับ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยครับ ก็คือ การใช้งาน br นะครับ ร่วมกับ แท็ก เอช หนึ่ง นะฮะ เราสามารถที่จะใช้งานแท็ก br นะครับ ร่วมกับแท็กแสดงผลข้อความต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกแท็ก เอช หนึ่ง แท็ก p นะครับ แท็ก div หรือแท็ก span นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ ใช้งาน br ร่วมกับแท็ก เอช หนึ่ง นะครับ สมมติว่าเรามีการนะครับประกาศแท็ก เอช หนึ่ง นะครับ แสดงข้อความว่า message หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีการแสดงผลเพิ่มครับเป็น message สอง message สาม ความคาดหวังของเราใช่ไหมครับ ก็คือเราคาดหวังว่าตัว tag เอช หนึ่ง เนี่ยจะแสดงข้อความ message หนึ่ง เว้นวรรคเออไม่ใช่ขึ้นบรรทัดใหม่ message สอง ขึ้นบรรทัดใหม่ message สาม ใช่ไหมครับ แต่มาดูการแสดงผลกันครับ การแสดงผลนะครับ จะสังเกตว่าตัวแสดงผลก็ยังแสดงผลเป็นบรรทัดเดียวกันอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะนี่คือคุณสมบัติของ tag เอช หนึ่ง นะครับ ถ้าเราอยากจะให้ตัวข้อความนั้นขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมครับ เราสามารถจะใช้ tag br เข้ามาทำงานมาช่วยทำงานได้นะครับ มาดูกันเลยครับ เราก็สามารถที่ใช้แท็ก br นะครับ ภายในเนื้อหาของแท็ก เอช หนึ่ง ได้นะครับ ผมจะทำให้การแสดงผล message หนึ่ง และทำการขึ้นบรรทัดใหม่ แสดงผล message สอง และทำการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันเลยอ่าจะสังเกตว่าเมื่อเรามีการใช้แท็ก br แล้วเนี่ย ตัวข้อความก็จะทำการขึ้นบรรทัดใหม่ตามที่เราต้องการแล้วใช่ไหมครับ แบบนี้เลยนะครับตัวแรกครับก็คือเราใช้งานกับแท็ก เอช หนึ่ง ไปแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูตัวอย่างที่สองครับ เดี๋ยวเราจะใช้งานร่วมกับแท็ก p ดูนะครับการใช้งาน br ร่วมกับแท็ก p นะครับจากข้อความขึ้นมาเลยครับ จะเป็นคำว่า message for tag p นะครับแล้วก็ใช้อาจจะใช้เป็น lorem นะครับสักสิบก็ได้ครับ lorem สิบปุ๊บอ่า generate ข้อความอัตโนมัติโดยการใช้ lorem นะครับ แล้วกำหนด สิบ ประโยคนะครับ สิบ ข้อความนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ครับผมอยากจะมีการเอ่ออยากให้ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงข้อความนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ลอง enter ลงมาเหมือนกันครับ เราไปดูผลลัพธ์ครับ จะสังเกตว่าตัวตัวข้อความนะครับ เราต้องการที่จะอยากจะทำการขึ้นบรรทัดใหม่ตรงคำว่า consecutor นี่ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นประโยคที่ไม่มีความหมายนะครับ ก็คือเพราะว่าเรา generate ข้อความแบบ lorem นะครับ ก็คือสุ่มขึ้นมานะครับ ความตั้งใจเราเราอยากจะทำการขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้ แต่จะสังเกตเห็นไหมครับว่าตัว tag p นั้นก็จะแสดงผลแค่หนึ่งบรรทัด เพราะว่าเป็นคุณสมบัติของตัว tag p ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยากจะทำให้ตัวข้อความนี้ขึ้นบรรทัดใหม่ตามที่เราต้องการ แล้วก็ต้องการ เราก็สามารถใช้งาน tag br เข้าไปช่วยได้ครับ ก็เหมือนกันครับ เราทดลองใช้ tag br แบบนี้เลยนะครับ br อ่าก็จะสังเกตว่าเราสามารถที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ตามที่เราต้องการได้แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้อ่าตัวต่อมาครับ เราจะใช้งานตัว tag br นะครับ ร่วมกับ tag div ดูครับ อืม ดูกันนะครับ เราจะใช้งานร่วมกับ tag div ก็เช่นเดียวกันครับ ประกาศ tag div ขึ้นมานะครับ แล้วก็ message for tag div นะครับ lorem สิบ เหมือนเดิมนะครับ อ่า เช่นเดียวกันครับ ผมก็อยากจะให้ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงคำนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ enter ลงมาเลย เรามาดูการแสดงผลของตัว message ในตัว tag div กันดูครับ ก็เหมือนกันครับ เพราะว่าคุณสมบัติของ tag div ก็จะแสดงผลเป็นหนึ่งบรรทัดเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่า จะไม่ทำการขึ้นบรรทัดใหม่ เราก็สามารถที่จะใช้งาน tag br เข้ามาช่วยด้วยครับ ทดลองเลยครับ แบบนี้เลย tag br นะครับ อ่ะจะสังเกตว่าก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็น tag เอช หนึ่ง tag p หรือ tag div นะครับ ในการแสดงผลในแท็กนั้นน่ะ ตัวข้อความก็จะแสดงผลแค่หนึ่งบรรทัดใช่ไหมครับ แล้วจะทำการลบการขึ้นบรรทัดใหม่ ไม่ว่าเราจะเขียนยังไง เราเขาจะทำระบบจะทำการลบตัวขึ้นบรรทัดใหม่ของเราใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะให้ตัวระบบขึ้นบรรทัดใหม่เนี่ย เราต้องต้องใช้แท็ก br เข้ามาร่วมใช้งานด้วยครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาครับก็คือแท็ก span นะครับ เราใช้งานทดลองใช้งานแท็ก br ร่วมกับแท็ก span ดูนะครับอ่า ก็เราประกาศแท็ก span ขึ้นมาครับ แท็ก span นะครับ แล้วก็ message for tag span นะครับ lorem สิบ นะครับ enter เลย เช่นเดียวกันครับ เราก็อยากจะให้ขึ้นตรงคำนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ enter ลงมา มาดูผลลัพธ์ครับ อ่ะจะสังเกตว่าตัว tag span เนี่ยตัวข้อความนี้ใช่ไหมครับ ก็จะแสดงหนึ่งบรรทัดเหมือนกัน แล้วก็ไม่ทำการขึ้นบรรทัดใหม่ แถมตัวข้อความเนี้ยยังจะไปติดกับตัว element ด้านบนเลย เพราะว่าอันนี้คือคุณสมบัติของตัว span นะครับ ที่จะแสดงผลแบบ inline นั่นเอง เดี๋ยวในส่วนของการแสดงผลแบบ block กับ inline เนี่ย เดี๋ยวมีหัวข้อในการอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากให้ข้อความใน tag span ไม่ชิดกับตัว element ด้านบนแบบนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะใช้ tag br ก่อนที่จะแสดงผล tag span ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะสังเกตว่าตัว tag br จะช่วยในการเว้นขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ และค่อยแสดงผล tag span แบบนี้เลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ตามจุดที่เราต้องการใช่ไหมครับ เราอยากจะขึ้นบรรทัดใหม่ตรงข้อความตรงนี้ เราก็สามารถที่ใช้ tag br ใช้งานร่วมกับ tag span ได้เหมือนกันครับ อ่า นี่ก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการเลยใช่ไหมครับ โอเค เมื่อเราแสดงผลข้อความในหน้าเว็บของเราใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะทำการขีดเส้นใต้ เราสามารถที่จะขีดเส้นใต้ได้เลยครับ โดยการใช้แท็ก hr แบบนี้เลยอ่ะเป็น empty tag เหมือนกันนะครับ ไม่มีก็คือเป็นแท็กที่ไม่มีแท็กปิดแบบนี้เลยนะครับ แท็ก hr เรามาดูผลลัพธ์กันครับ ตัวแท็ก hr นะครับ จะสร้างการขีดเส้นคั่นนะครับ ระหว่างข้อความแบบนี้เลยนะครับ เต็มบรรทัดตรงนี้เลยอ่ะโอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้งานแท็ก br นะครับ ร่วมกับการใช้งานแท็กแสดงผลข้อความต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแท็ก h นะครับ แท็ก p แท็ก div หรือก็แท็ก span นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ สมมุติว่าเรามีการเขียนบทความใช่ไหมครับสมมติครับเขียนบทความนะครับ บทความนะครับ ใช้งานนะฮะร่วมกับแท็ก hr นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็อาจจะมีการประกาศหัวข้อเป็นอ่ะเรื่อง HTML นะครับ แล้วก็มีการแสดงผลข้อความยาวๆนะครับ อาจจะเป็น lorem สองร้อย ไปเลยนะครับ แบบนี้อ่าเรามาดูผลลัพธ์นะครับอ่าก็จะมีการแสดงข้อความนะครับอ่าเป็นหัวเรื่องใหญ่ก็คือคำว่า HTML แล้วก็จะมีการแสดงเนื้อหาบทความข้างในใช่ไหมครับ โอเค ในที่นี้ผมก็อยากจะเปลี่ยนมีการแสดงผลหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งครับ เป็นหัวข้อ เป็น ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็มีเนื้อหาภายในนะครับ ก็ lorem สองร้อย เหมือนเดิมครับ อ่า lorem สองร้อย นะครับ มาดูการแสดงผลอีกทีนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ อีกตัวหนึ่งครับ ก็เป็น อ่า Java คลิปแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ประกาศ tag p ครับ แสดงข้อความเป็น lorem สองร้อย เหมือนกันครับ อ่า นี่แบบนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ เราจะดูว่าการแสดงผลของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะดูแล้วกระจุกติดกันไปนิดนึงใช่ไหมครับ ทำให้อาจจะอ่านแล้วไม่สบายตาใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่มีตัวบ่งบอกว่าเป็นการขึ้นบทความใหม่หรือหัวข้อใหม่นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานแท็ก hr ในการขีดเส้นคั่นนะครับ เพื่อให้ดูบทความของเราแล้ว สามารถที่จะอ่านได้ง่ายขึ้นและเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็ใช้งานแท็ก hr นะครับทั้งงานแท็ก hr ทั้งในส่วนของการแสดงผลข้อความเสร็จแล้ว เราก็ใช้งานแท็ก hr ขีดเส้นใต้นะครับ จบบทความแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันครับ ในการแสดงผล เว็บไซต์ของเราก็จะดูแล้วจัดเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นใช่ไหมครับ ดูแล้วสบายตามากขึ้นน่าอ่านมากขึ้นเลยนะครับ โอเค ถ้าเราอยากที่จะ ให้มัน ห่างกันมากกว่านี้ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานแท็ก br เสริมเข้าไปด้วยได้นะครับ ก็ ใช้งานแท็ก br แบบนี้เลยนะครับ ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่อีกสักหนึ่งบรรทัดครับ ก็จะแสดงผลได้ ดูแล้วสบายตามากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ โอเค ครับ อันนี้ก็คือ การ ใช้งานแท็ก เว้นแท็กแท็กขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยแท็ก br นะครับ แล้วก็การใช้งานแท็ก hr ในการขีดเส้นคั่นนะครับ ในภาษา HTML นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่นะครับในหัวข้อถัดไปครับ